และแม้ว่าจะพลาดตำแหน่ง Miss Universe นะครับแล้วก็คว้ารองอันดับหนึ่งมาครองแต่ว่าก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้ว แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะหลายหลายปีแล้วที่เราไม่สามารถที่จะไปได้ไกลขนาดนี้นะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันเนาะถ้าสำหรับแฟนนางงามก็น่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้เพราะว่าเรารอแล้วรออีกนะคะจริงๆทุกปีเนี่ยตัวแทนไทยเชื่อว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่เนาะแต่ว่าเรื่องของจังหวะเรื่องของโอกาสการเตรียมตัวต่างๆแต่สำหรับแอนโทเนียเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่มงลงเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์จังหวัดนครราชสีมาดิฉันย้อนไปตั้งแต่เรื่องของจังหวัดเลยเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
หลายๆคนก็มองว่าเนี่ยแหละคนที่อยากจะให้ไปคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สเพราะว่ามีประสบการณ์บนเวทีใหญ่มาแล้ว
อืม ครับ
แล้วพอมงลงเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เนี่ยก็ยิ่งลุ้นกันหนักมากอยากจะเห็นได้เลยว่าอย่างภาพบรรยากาศของแฟนนางงามที่มารอเชียร์กันในวันนี้นะคะคือปกติก็จะเป็นธรรมเนียมว่าทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการปิดโรงภาพยนตร์แล้วก็เชียร์ตัวแทนประเทศไทยแอนโทเนียกันแฟนนางงามไปกันตั้งแต่ตี
อืม
5นะคะจริงๆเนี่ยห้างยังไม่เปิดเลยนะห้างเปิด
อืม
10 โมงแต่ว่าไปรอตั้งแต่ตี
อา
5ไปเปิดประตูให้เขาอีกนะคะคือเนี่ยค่ะการหลอมรวมเนาะเรียกว่าหัวจิตหัวใจของแฟนนางงามที่ก็รอกันมานานเหลือเกินกับมงกุฎที่ 3 นะคะ
อืม
35 ปีด้วยกัน
ครับ
อาจจะต้องรอไปอีกแต่ว่าจริงๆเนี่ยทุกคนเชื่อเลยว่าภูมิใจกับแอนโทเนียมากๆเพราะว่าทำผลงานได้ดีมากแล้วก็เป็นนางงามไทยที่สร้างประวัติศาสตร์ไปไกลถึงรองอันดับ
อืม อืม
1 นางงามจักรวาล
อืม
ซึ่ง 57 ปีแล้วนะคะคุณอนุชาคุณออนซินีที่
ครับ อืม
เราเคยมีนางรองนางงามจักรวาลคนสุดท้ายก็คือคุณจิรนันท์เสวตนันท์นะคะตอนนั้นพ.ศ. 2509 ก็คือปีก่อนหน้าของคุณของป้าเล็กจิรนันท์เนี่ยก็คือคุณปุ๊กอภัสรา
อืม ครับ
ก็เป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยเนาะปีต่อไปเราก็มีรองอันดับ 2 เลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการรอคอยระยะเวลา 57 ปีด้วยกันคือชีวิตคนคนหนึ่งอะ
ค่ะ
อืม
6 ทศวรรษอะแล้วมันมี การเข้าใกล้ที่สุดการเป็นสายสะพายที่จารึกคำว่ารองอันดับ 1 Miss Universe 2023 แล้วคนนั้นคือแอนโทเนียโพซิลเนี่ยแหละคือความภูมิใจมากที่สุดแล้วสำหรับแฟนนางงาม
อืม แล้วก็เป็น ปีที่ใกล้ มงกุฎมากที่สุดนะแล้วก็เป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปีที่คนไทยเนี่ยเชียร์สนุกมากเพราะว่าไปด้วยความพร้อมทุกอย่างเลยทั้งเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องของภาษาเรื่องของหน้าตาเรื่องของ
เชียร์สนุก ค่ะ
speech ที่เตรียมตัวไปก็เตรียมตัวไปดีนะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแฟนนางงามก็ค่อนข้างจะชื่นชอบแอนโทเนียไม่ใช่แค่เรื่องของภายนอกแต่ว่าความรู้สึกนึกคิดภายในด้วย
อืม ครับ อืม
อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นว่ามี part ของแฟนนางงามที่ cover ภาษาสเป
อืม
นตามแอนโทเนียกันนะคะ
อืม
Hola Universo Hola El Salvador
อืม
Soy Antonia Porsild con mucho orgullo representando Tailandia
โอ
อ้าว
เป็นประโยคที่เธอตั้งใจเรียนไปจากประเทศไทยเลยนะคะต้องบอก
้
ครับ
ก่อนว่าแอนโทเนียเนี่ยมีภูมิหลังก็คือเธอเคยอาศัยอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ
ค่ะ
อืม
ในโลกนะคะเพราะว่าคุณก็ต้องย้ายตามคุณพ่อของเธอไปทำงานตามสถานที่ต่างๆ
ครับ
ก็เคยไปอยู่ที่สเปน เคยไปอยู่ที่เม็กซิโก ซึ่งก็เป็นประเทศที่ ใช้ภาษาสเปนเป็นภาษากลางในการสื่อสารอยู่แล้วดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ธงธิติพงษ์ด้วงคงนะคะที่เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านภาษาสเปน
อืม ครับ อืม
แล้วก็วัฒนธรรมลาตินอเมริกา อาจารย์บอกว่าเป็นความตั้งใจของแอนโทเนียเองเลยที่บอกว่าแอนรู้สึกว่าแอนอยากเรียนภาษาสเปนแอนอยากพูดภาษาสเปนให้คล่อง
อืมอืม ครับ อืม
เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับเอลซัลวาดอร์
ครับ
คือถ้าพูดถึงชื่อประเทศเอลซัลวาดอร์ค่ะ ประเทศไทยอาจจะหลายๆ คนเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเอ๊ะ อยู่ตรงภูมิภาคไหนของโลก
อา
อยู่ตรงไหนพูดภาษาอะไรประเทศเขาเป็นยังไงแต่พอ
ครับ
นางงามไทยอย่างแอนโทเนียเนี่ยทลายกำแพงเรื่องภาษาปุ๊บ
อืมอืม
กลายเป็นว่าคน welcome กันมาก ซึ่งมันก็สะท้อนถึงแนวคิดความเป็น global citizen หรือว่าความเป็นพลเมืองโลกที่มีอยู่ในตัวแอนโทเนีย
อืม อา
หวายได้มีโอกาสสัมภาษณ์แอนโทเนีย แอนโทเนียบอกว่า เธอมองว่านางงามอ่ะไม่ใช่แค่การ present ซอฟต์พาวเวอร์หรือว่า present ความเป็นไทยอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าต้อง
อืม
present ความเป็นพลเมืองโลกด้วยอย่างเรื่องภาษายิ่งพูดได้มากเท่าไหร่
ค่ะ
หรือว่ายิ่งสื่อสารได้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถเข้าใกล้ผู้คนเข้าใกล้ประเทศ เข้าใกล้วัฒนธรรมในประเทศที่เราจะไป ซึ่งเนี่ยมาสะท้อนถึงการเตรียมตัวที่ไม่ใช่แค่ว่าประเด็นการเมืองโลกคืออะไร แต่ว่าเธอมองไปถึงเรื่องของผู้คน
อืม
ตัวเล็กตัวน้อยในประเทศนั้น ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่แฟนนางงาม touch ใจมาก แล้วก็ได้เห็นถึงคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นผู้ครองมงกุฎไม่ใช่แค่คุณสมบัติของการเป็นผู้ครองมงกุฎ
อืม อืม อืม
Miss Universe อันเดียวแต่ว่าคุณสมบัติของการเป็นประชากรโลกในยุคสมัยนี้ว่า คือเราไม่ใช่แค่สนใจแค่เรื่องราวในประเทศของตัวเอง
อืมอืม
แต่ว่าเราต้องออกไปหาผู้คนข้างนอกด้วยค่ะ
อืม
เห็นจะมีช่วงหนึ่งของคำถามเนี่ยแสดงถึงทัศนคติของแอนโทเนียเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้หรือว่าการเป็นประชากรโลกเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
โดยเฉพาะการเลือกผู้หญิงที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เห็นว่ามีพูดถึงเรื่องของการศึกษาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
เธอก็ยกตัวแทนในรอบ top 3 เนาะเธอเลือกว่ามาลาลายูซาฟไซว่า
ค่ะ อืม
ครับ
คำถามนะคือถ้า if you have to put yourself in any women's shoes ก็คือถ้าอยากจะไปสวมรองเท้าของใคร
ค่ะ
อันนี้คือสำนวนภาษาอังกฤษนะถ้าอยากจะไปสวมรองเท้าของใคร
อืม
หรือว่าถ้าอยากจะลองไปเป็นคนคนหนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยจะเลือกใคร เธอก็เลือกมาลาลายูซาฟไซ
อืม
ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่า เอ้ย ตัวแทนเราทำการบ้านนะความรู้รอบ
อืม ค่ะ
อืมอืม
ตัวเยอะนะเพราะว่ามาลาลายูซาฟไซก็คือ เจ้าของรางวัล Nobel Prize สาขาสันติภาพที่อายุน้อยที่สุดในโลก ตอนนั้นเธออายุ
อืม
17 ปีเท่านั้นเองนะคะที่ได้รับรางวัลนี้
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งหญิงสาวในปากีสถาน เด็กผู้หญิงปากีสถานที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ว่า เด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงอ่ะก็ต้องได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมเหมือนกันหรือเปล่าเพราะเราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าข้อจำกัดเนาะความแตกต่างทางศาสนาทางวัฒนธรรมทางความคิดความเชื่อในหลายประเทศมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าเธอมองว่าการศึกษามันเป็นใบเบิกทางอ่ะมันเป็นประตูที่จะเปิดไปสู่โลกอีกตั้งกี่ใบเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งแอนโทเนียก็ยกเรื่องนี้ออกมา
เออ
เป็นคำตอบที่เป็น top three แล้วก็เชื่อว่าตอนนั้นพอแอนโทเนียพูดชื่อมาลาลายูซาฟไซปุ๊บแฟนนางงามไทยตบเข่าฉาดเลย
อืม
มงลงแน่
มงแน่เพราะว่ามันสะท้อนความ
อืม
global หรือว่า
ค่ะ
ครับ
คนทั่วโลกรู้จักว่ามาลาลายูซาฟไซคือ
อา
ภารกิจเพื่อสังคมภารกิจเพื่อผู้หญิงคือใครบ้าง
อืม อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าคำตอบของคนที่ได้มงกุฎอย่างสาวงามนิการากัวไม่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเธอก็ตอบได้ดีเหมือนกันตอนที่พูดชื่อปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องเอาชื่อไป Google และเอ๊ะเธอยกตัวอย่างชื่อของผู้หญิงคนไหนนะคะ
อา
ค่ะ
ที่มาเป็นคำตอบในรอบ3คนสุดท้ายของเธอ ชื่อของสาวงามนิการากัวค่ะชื่อผู้หญิงที่เธอยกขึ้นมายกเอาขึ้นมายกตัวอย่างก็คือ Mary Wollstonecraft
อืม
หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าสำหรับสาวงามนิการากัวที่เธอออกตัวเลยว่าเธอเป็นคนที่ขับเคลื่อนเรื่องของสิทธิสตรีสิทธิผู้หญิง
อืม อืม
บุคคลสำคัญคนนี้ที่เธอยกขึ้นมาเป็นคำตอบจนมงลงเนี่ยนะคะเป็น
อืม
นักเขียนชาวอังกฤษ
ครับ
แล้วก็เป็นเฟมินิสต์หรือว่านักเคลื่อนไหวสิทธิสตรีที่เป็นคลื่นลูกแรก
อืม อืม
คือตอนนี้ คลื่นเฟมินิสต์ไปถึงคลื่นบางคนอาจจะบอกว่าคลื่นลูกที่3บางคนอาจจะบอกว่าคลื่นลูกที่5นะแต่คลื่นลูกที่1ก็คือเป็นคนที่แบบคือถ้ากำแพงมันสูง8เมตรอะ
อืม
คลื่นลูกที่1ก็คือทุบกำแพงนั้นเป็นคลื่นแรกแน่นอนว่าการต่อสู้ความยากลำบากแรงเสียดทานแรงกดดันจากสังคมในยุคที่ผู้หญิงยังไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงผู้หญิงยังไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้หญิงยังต้องถูกมองว่าต้องเป็นแม่บ้านนะ
อืม
ค่ะ
ทำงานอยู่แต่กับบ้านในยุคสมัยนั้นแต่ว่าเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคลื่นลูกที่1คือคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนจุดคบเพลิงให้สิทธิสตรีมาไกลถึงขนาดนี้แล้วเธอน่ะยกชื่อนี้มาตอบ
อืม อืม
ก็เซอร์ไพรส์นะว่าโอ้โหแปลว่าคนนี้คลังสมองคลังความรู้ไม่ธรรมดา
อืม ทำการบ้านมาดีเหมือน
ต้องทำการบ้าน
ค่ะ
กัน
มาจริงๆแล้วก็มาพิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่เธอพูดว่าเธอเป็นกระบอกเสียงเกี่ยวกับผู้หญิง
อืม อืม
เธอไม่ได้แค่พูดไปเปล่าๆแต่เธอมีความรู้จริงๆค่ะ
เออ แสดงว่าทั้งคู่เนี่ยทำการบ้านไปดีเตรียมตัวไปดีทั้งคู่ตอบคำถามก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันไป่
ใช
ตัดสินกันตรงไหนถึงได้นิการากัวถึงมงไปลงแล้วก็แอนโทเนียได้ที่สอง
อันนี้อาจจะต้องถามใจกรรมการเพราะว่าถ้าให้พูดในฐานะแฟนนางงามไทยเราก็อยากให้แอนโทเนียมงลงอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืม อ่า อืม
ค่ะ
แต่นี้ขอวิเคราะห์ไปถึงพื้นที่หรือว่าเนื้อที่การประกวดหรือว่าพื้นที่ของอุตสาหกรรมความงามนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคือส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าการที่เลือกประเทศเจ้าภาพเป็น
อืม อืมอืม
ค่ะ
เอลซัลวาดอร์เนาะปีนี้แล้วปีต่อไป
ครับ
เจ้าภาพก็ยังอยู่ในดงลาตินนะ
อืม
อยู่ที่ประเทศเม็กซิโก
อา
ก็จะเห็นได้ว่าภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคที่คือมัน hype หรือว่าอินจัดมากกับเรื่องอุตสาหกรรมความงาม
อื มๆๆ ครับ
และไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมที่เป็นการประกวดนางงามเท่านั้นนะคะ
อืม
อุตสาหกรรมความงามต่างๆ เรื่องของแฟชั่นก็ดี เรื่องของสื่อบันเทิงก็ดี การบริโภคสื่อบันเทิงก็ดี มัน fever มากในภูมิภาคนั้นเขา
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่าเขาก็น่าจะเลือกตัวแทนที่คนลาติน หรือว่าคนในภูมิภาคลาตินอเมริการู้สึกใกล้ชิด
อืม
หรือว่ารู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายมากที่สุด
อื ม
และอีกอย่างหนึ่งคือการเป็น spokesperson หรือว่าเป็นตัวแทนขององค์กร Miss Universe เนาะ
ค่ะ
อืม
เชนิส ปาลาซิโอสเนี่ยคนที่เป็นสาวงาม Miss Universe 2023 ก็ใช้ภาษาคือพูดภาษาสเปนเป็นภาษาแม่ของเธอเลยนะคะเธอสามารถพูดได้ถึง3ภาษาด้วยกันก็คือสเปนโปรตุเกสแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ครับ
แต่ว่าตอนที่เห็นบนเวทีเธอก็เลือกภาษาแม่ตัวเองเนี่ยแหละเป็นภาษาที่เธอมั่นใจมากที่สุดก็เลยเลือกใช้ล่าม
อา
แต่ใช่ว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
อา
แต่ในเมื่อเลือกคนที่พูดภาษาสเปนได้คล่อง มันก็ขายในตลาดลาตินได้ง่ายกว่า
อืมอืม
แล้วจริงๆเนี่ยหลายคนแฟนนางงามไทยอาจจะมองว่า ทำไมแอนโทเนียไม่มงล่ะทำไมถึงเป็นนิการากัว
อืม อืม
ที่คุณอนุชาถามว่ามีข้อดีมีจุดเด่นตรงไหน
ค่ะ
อือๆๆ
จริงๆก็ต้องยอมใจความพยายามของเธอเหมือนกันนะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ย
อืม
กว่าจะมายืนได้อยู่บนเวที Miss Universe 2023 เส้นทางของเธอก็ไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่าประกวดมาตั้งแต่ปี 2017 ก็
อืม
6 ปีอะที่สั่งสมประสบการณ์บนเวทีนางงาม
อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าการประกวดหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเนี่ยใส่ชุดสวยๆ เดินสวยๆ บนเวที พวกเธอต้องใช้แบบ พลังใจพละกำลังการฝึกซ้อมมหาศาล
อืม
คือคุณอาจจะมองว่าเวทีนางงามขายเรือนร่างขายความสวยอย่างเดียว แต่สำหรับมุมหวายอ่ะเหมือนเขาเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเลยอ่ะที่เขาจะต้อง
อืม
train อะไรต่างๆ คุณลองใส่ส้นสูงนะ3 นิ้ว
อืม
4 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วไปหมุนขนาดนั้นใน turn เดียวอ่ะ
ค่ะ
อืม
ล้มกันทั้งนั้น
<chuckles>
เนี่ยมันคือแสดงให้เห็นว่าถึงความพยายามไม่พอแต่คือทำยังไงให้เส้นทางของการไปสู่ความฝันของผู้หญิงทุกคนมันเป็นจริงมากที่สุด
อืม
ซึ่งปีนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับนิการากัวด้วยเพราะเธอพยายามมากทุ่มเทมากแล้วก็ยังเป็นประวัติศาสตร์มงกุฎแรกของประเทศตัวเองนับตั้งแต่ส่งมาปี
อืม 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 อืม
1955 ด้วย
คุณเวนิกาคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนได้ไหมคะว่าสายสะพายไทยแลนด์เนี่ยแกร่งขึ้นทุกปีต่อให้ปีข้างหน้าจะไปเจอกับนางงามประเทศไหนจากนี้เราก็น่าจะมีลุ้นได้อีกว่าโอเคมง3ปีนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรปีหน้าหวังได้อีก
จริงๆ กระแสในโซเชียลไทยแลนด์มาแรงทุกปี แต่ว่า
ครับ
สำหรับปีนี้ค่ะแอนโทเนียก็ต้องชื่นชมทั้งศักยภาพของนางงามเอง กองประกวดเองที่ แม่ปุ้ย TPN เนาะคุณปุ้ยปิยพรแสงโกสิกนะคะก็บอกว่าพยายามปิดทุกช่องโหว่แล้วจริงๆทั้งการส่งนางงามประสบการณ์สูงมากๆไปสู่เวทีนางงามที่เรียกได้ว่าเป็นแบบอันดับหนึ่งของโลกว่าอย่างนั้นเธอ
ค่ะ
ครับ
เป็นแกรนด์สแลมลำดับโลก
อืม
ก็ส่งไปแล้วชุดราตรีปกติเนาะแฟนนางงามไทยก็จะบอกว่าทำไมต้องเอาชุดที่มีแรงบันดาลใจอันนู้นอันนี้
อืม
ปีนี้ก็ตัดจุดนั้นไปเลยไม่ต้องเอาแรงบันดาลใจอะไรก็ว่ากันแต่เน้นสวยที่สุดเน้นส่งนางงามที่สุดไป
ครับ
คือทุกส่วนเต็มที่แล้วเชื่อว่าทุกส่วนภูมิใจมากๆแล้วกับความสำเร็จนี้ปีต่อไปก็ต้องมารอดูกันนะเนาะว่า
อืม อืม อืม
มันก็อาจจะมีโอกาสสักทีหนึ่งปีที่36
อืม ครับ
37 38 แต่
<chuckles>
ก็ขออยู่ในลมหายใจนี้ก็แล้วกันจนกว่าเราจะมีมงที่3
ค่ะ <chuckles>
ครับแฟนๆนางงามอย่าเพิ่งถอดใจกันนะครับปีหน้ายังรอเชียร์มีให้เชียร์กันได้นะครับก็เขาสมมงจริงๆแหละนิคารากัวนะฟัง่ว่าเตรียมตัวเตรียมการบ้านมาก็ค่อนข้างดีก็ยินดีกับนิคารากัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอนโทเนียด้วยทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วจริงๆครับ
นะคะ <laughs> ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะก็เรียกว่า เชียร์ให้สนุกแล้วก็ดูนางงามอย่างสร้างสรรค์อย่างคำตอบของนิการากัวที่คนเอาไป
อ่า
Google ว่าอยากทำความรู้จักว่าคือใครเนี่ยมันก็เป็นอีกวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ของเวทีนางงามคือไม่ได้แค่ดูเอาภาษาง่ายๆนะเอาม่วนเอาจอยหรือเอาความบันเทิงแต่ว่า
ค่ะ
อ่า
มันได้อะไรกลับไปให้คนดูด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกปีนะคะที่เชียร์นางงามเชียร์สนุกจริงๆนะคะ
อืม